สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวเมวดีวรศรีค่ะ
ผมนายวริธรใจล่านะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศมันมันร้อนนะคะ
ครับร้อนมากครับ
ค่ะได้ ได้ทราบว่าโรงเรียนเราเนี่ยได้ สร้างอาคารใหม่นะคะเนื่องจากอะไรนะคะ
ครับ เนื่องจากว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ ก็ประเด็นหลักๆวันนี้เลยนะคะก็คือประเด็นแผ่นดินไหวนะคะ ค่ะ ซึ่งในเชียงรายเราก็เพิ่งเกิดใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาพูดถึงแล้วก็มาดูแผนที่รอยเลื่อนในประเทศไทยก่อนเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้พบกับผมนายกาสินป่า เราจะมาดูแผนที่รอยเลื่อนประเทศไทยกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
รอยเลื่อนแม่จัน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่จัน อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ รอยเลื่อนแม่อิง จังหวัดเชียงราย อำเภอเทิง อำเภอขุนตาล และอำเภอเชียงของ รอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง รอยเลื่อนเมย อุทัยธานี จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี รอยเลื่อนแม่ทา จังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทา จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ฮอน รอยเลื่อนเทิง จังหวัดลำปาง อำเภอแม่พริก อำเภอเทิง จังหวัดแพร่ อำเภอวังชื่น รอยเลื่อนพะเยา จังหวัดลำปาง รอยเลื่อนปัว จังหวัดน่าน อำเภอสันติสุข อำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง อำเภอทุงช้าง รอยเลื่อนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง อำเภอท่าปา จังหวัดน่าน อำเภอน่านเมือง อำเภอนาน้อย อำเภอเวียงสา รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี รอยเลื่อนนครศรีสวัสดิ์ จังหวัดอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี อำเภอหนองไผ่ อำเภอเมือง รอยเลื่อนระนอง จังหวัดระนอง จังหวัดชุมพร จังหวัดพังงา รอยเลื่อนคลองมะลุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านตาขุน อำเภอพนม จังหวัดพังงา อำเภอทับปุด อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมือง
สำหรับช่วงรอยเลื่อนแผ่นดินไหวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กลับไปที่โต๊ะข่าวของเราเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
คุณ ประกาศิตคะค่ะจากที่เราได้รับความรู้เรื่อง แผนที่รอยเลื่อนในประเทศไทยนะคะ เราก็ได้รู้ว่าในภาคเหนือของเราเนี่ยมีทั้งหมดเก้ารอยเลื่อนด้วยกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็มี ในประเทศไทยเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมีทั้งหมด สิบสี่ รอยเลื่อนนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็ ไปพบกับ
เกี่ยวกับความเชื่อนะครับของ
ค่ะ
การเกิดแผ่นดินไหวกับคนไทยเรานะครับ ว่าคนไทยเราเนี่ยมีความเชื่ออย่างไรนะครับ ก็รับฟังได้จากคุณ มาริกาได้เลยนะครับ
เรื่องความเชื่อเรื่องแผ่นดินไหวของคนไทยในสมัยก่อนนะคะ เชื่อกันว่ามีปลาอานนท์นอนอยู่ใต้เขาพระสุเมรุค่ะ ปลาอานนท์ก็เกิดการพลิกตัวนะคะทำให้แผ่นดินสะเทือนหรือแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ โบราณกาลมีเรื่องเล่าขานกันว่า ปลาอานนท์นี่เป็นปลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสร้างโลกใหม่ๆ เป็นปลาที่มีภาระหนักมาก เพราะจะต้องแบกน้ำหนักของโลกไว้ ปลาอานนท์มีร่างกายใหญ่โตโอฬารมากมาย เหลือคณา เล่ากันว่าหากของปลาอานนท์นี้ นับได้เป็นพันๆโยชน์ ปลาอานนท์นิ่งสงบและแบกโลกไว้ แต่อยู่มาก็อาจจะเกิดความเมื่อย ก็เลยพลิกตัวบ้าง เพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถที่แบกโลกไว้ ก็เลยทำให้เกิดแผ่นดินไหว ภัยพิบัติเหนือผิวโลก ลมฟ้าแปรปรวน นี่แหละคือ สาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว ค่ะสำหรับ เรื่องความเชื่อแผ่นดินไหวของคนไทยในสมัยก่อนนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ กลับไปที่โต๊ะข่าวของเรากันเลยค่ะ
ครับ หลังจากได้ไปรับฟังความเชื่อเกี่ยวกับแผ่นดินไหวจากคุณมาริกามาแล้วนะครับ เราก็ ไปดูสาเหตุกันนะครับ ว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรเหรอครับคุณเมย์ครับ
ค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็จะคือจากธรรมชาติของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกนะคะ แต่ว่ามีสาเหตุทั้งหมดอยู่สองสาเหตุด้วยกันนะคะ ก็คือจากฝีมือมนุษย์ก็คือการสร้างนิวเคลียร์ค่ะ แล้วก็จากธรรมชาติเนี่ยค่ะ ที่ดิฉันพูดเมื่อกี้นะคะ ก็ไปพบได้เลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมณัฐพลอโน วันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สาเหตุการเกิดของแผ่นดินไหวนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ คือหนึ่ง สาเหตุที่เกิดจากธรรมชาติครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ โดยเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ซึ่ง แผ่นดินไหวที่เกิดตามธรรมชาตินั้น จะคาดเดาได้ยาก และไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ และสองนะครับ เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับ ก็อย่างเช่น การทดลองระเบิดปรมาณูแรงระเบิดจากการทำเหมืองแร่ และ การ ทำเขื่อนเป็นต้นนะครับ ซึ่งจะมีความรุนแรง น้อยกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ครับ และนี่ก็เป็น สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ต่อไปกับที่โต๊ะข่าวครับ
ครับ หลังจากได้ฟังสาเหตุมาแล้วนะครับ ต่อไปก็อยากจะรู้จังเลยนะครับว่า แผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดกี่ครั้งครับคุณเมวดีครับ
โอ้ย ไม่ทราบสิคะ ถ้าเกิดเราอยากรู้เนี่ยเราก็ไปศึกษาได้เลยค่ะ วันนี้เราก็มีข้อมูลมาให้ทุกท่านหรือท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ค่ะ
ครับผม
ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูสถิติการเกิดแผ่นดินไหวกันนะครับ สถิติการเกิดแผ่นดินไหวล่าสุดนั้นเกิดขึ้นที่อำเภอ พานนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิตินะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับผม
เหตุการณ์การเกิดแผ่นดินไหวในประเทศและใกล้เคียงล่าสุดนะครับนั่นคืออำเภอพานแม่ลาวแม่สวยนะครับแม่ขวาง อำเภอ สูงเม่นนะครับผมประเทศพม่าอำเภอพานแม่ลาวแม่สวยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าอำเภอพานแม่ลาวแม่สวยนะครับ ก็จะเป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดนะครับที่อำเภอแม่สวยนะครับมีแรงขนาด สี่จุดแปด ริกเตอร์นะครับ แล้วก็ประเทศพม่านะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับของประเทศเรานะครับซึ่งมีขนาด สี่จุดหนึ่ง ริกเตอร์นะครับและสุดท้ายนะครับ เป็นขนาดของแรงแผ่นดินไหวนะครับที่แรงที่สุดในสถิตินะครับของวันที่ สิบแปด ครับนั่นก็คือ สี่จุดเก้า ริกเตอร์ที่ประเทศพม่านะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับประมาณ สี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตรครับผม
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับสถิติแผ่นดินไหวล่าสุดนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เราก็จะกลับไปที่โต๊ะข่าวของเราได้เลยครับ สวัสดีครับ
นี่ฮาว
มาแปลกนะครับคุณเมวดีช่วงนี้ครับ
แหมจะไม่แปลกได้ยังไงคะก็ปีหน้านี้ก็จะเข้าสู่อาเซียนแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็หลังจากที่เราเมื่อกี้เราฟังสถิติหรือความเชื่อหรือรอยเลื่อนในประเทศไทยแล้วนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือความรู้เรื่องแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปปีหน้าก็จะก้าวสู่อาเซียนแล้วค่ะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับ เหตุที่จะที่เหตุที่เกิดจากแผ่นดินไหวกันเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราจะยกตัวอย่างมา หลังจากประเทศไทยหลังหลังจากที่กลุ่มตัวอย่างประเทศไทยแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็รับชม เหตุแผ่นดินไหวต่างๆในอาเซียนได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จากคุณวรัตน์นะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรัตน์การการนะคะ ต่อไปเรามาดู สถิติการเกิดแผ่นดินไหวอาเซียนกันนะคะ
สถิติการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศกลุ่มอาเซียนในรอบ สี่สิบ ปี ประเทศบรูไน เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดศูนย์ ริกเตอร์ ประเทศฟิลิปปินส์ เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดศูนย์ ริกเตอร์ ประเทศเวียดนาม เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดห้า ริกเตอร์ ประเทศสิงคโปร์ เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดแปด ริกเตอร์ ประเทศลาว เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์ ประเทศพม่า เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดแปด ริกเตอร์ ประเทศไทย เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดสาม ริกเตอร์ ประเทศอินโดนีเซีย เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด แปดจุดเก้า ริกเตอร์ ประเทศมาเลเซีย เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด หกจุดห้า ริกเตอร์ และประเทศกัมพูชา เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด ห้าจุดหก ริกเตอร์ ค่ะสรุปสถิติการเกิดแผ่นดินไหวในอาเซียนนะคะ ประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดคือประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประมาณ แปดจุดเก้า ริกเตอร์นะคะ จบการนำเสนอข่าวค่ะ กลับไปที่ตัวข่าว
เข้าสู่พวกเราอีกครั้งนะคะ
ครับผม
ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวในกลุ่มอาเซียนแล้วนะคะดิฉันก็หวังว่าญาติพี่น้องของท่านผู้ชมเนี่ยค่ะต้องมีท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยค่ะปีหน้านะคะต้องได้ไปทำงานที่ในประเทศกลุ่มอาเซียนแน่นอนค่ะ
ครับแน่นอนครับ
แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเมื่อกี้นะคะได้ให้ท่านผู้ชมรับรู้หรือได้รับสาระต่างๆนะคะค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็
ร้อนนะครับเนี่ย
ค่ะเหงื่อแตกแล้วค่ะ
ครับ
ฉันใส่สูทได้ <laughs> โคตรร้อนเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับดำเนินรายการมานานก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ค่ะ
งั้นพวกเราขอพักสักครู่นะครับแล้วเราพบกันช่วงหน้าที่ห้องส่งได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเมวดีวรศรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธรเจล่านะครับ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับโต๊ะข่าวเราเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มีสาระน่ารู้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะเป็นการเตรียมรับมือก่อนเกิดแผ่นดินไหวนะคะซึ่งมีห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือมีการซักซ้อมเหตุการณ์เมื่อเกิดแผ่นดินไหวกำหนดจุดนัดพบที่ปลอดภัยนะคะสอง
ครับ
มีการตรวจสอบเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะยึดอุปกรณ์กับฝาบ้านหรือเสาให้แน่นนะคะเพื่อป้องกันวัตถุลื่นไหลใส่ตัวเราเองนะคะ
ครับผม
แล้วก็สามนะคะมีการแนะนำสมาชิกในครอบครัวค่ะให้รู้วิธีการปฐมพยาบาลขั้นต้นนะคะโอ้โหวิธีนี้ต้องแบบว่าละเอียดที่สุดเลยนะคะ
ครับ
ถ้าต้องรู้ดีนะคะถึงจะนำมาปฏิบัติได้ค่ะแล้วก็สี่นะคะไม่ควรวางสิ่งของที่หนักหรือแตกหักง่ายไว้บนที่สูงเพราะเวลาเกิดแผ่นดินไหวอาจทำให้หล่นได้นะคะและห้าค่ะตัดไฟฟ้าปิดวาล์วน้ำและถังแก๊สโดยเร็วที่สุดเลยค่ะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายที่ไม่คาดคิดนะคะเช่นไฟไหม้ทำนองนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะเหตุการณ์ไหนก็ไม่เท่ากับว่าเรามีสติไว้ดีที่สุดค่ะก็อย่าตื่นตระหนกเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะและอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลยนะคะคือไฟฉายและนกหวีดค่ะค่ะ
ครับหลังจากได้ฟังการรับมือก่อนการเกิดแผ่นดินไหวแล้วนะครับ ต่อไปเรามารับฟังการเอาตัวรอดขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก็คือการหมอบซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ไม่ค่อยจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าหากโต๊ะหรือที่กำบังที่เรา อาศัยอยู่ขณะที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก็ไม่แข็งแรง พื้นอาจจะตกใส่แล้วโต๊ะหักทับเราได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเวลาแผ่นดินไหวแบบนี้ควรจะมุดใต้โต๊ะที่แข็งแรงนะครับ ดังนั้น วิธีนี้ก็ไม่น่าจะใช้ได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วเราพอจะมีวิธีอื่นบ้างไหมครับ
อ๋อ จากที่ดิฉันไป Facebook ทำนองเนี่ยค่ะในโลกออนไลน์ค่ะดังมากเลยค่ะบุคคลหนึ่งค่ะเขาเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยนะคะและผู้จัดการด้านวิบัติภัยของทีมกู้ภัยนานาชาติแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับผม
เขามีชื่อว่าดักคอฟค่ะเขามีประสบการณ์อย่างโชกโชนเลยค่ะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากที่สุดในเรื่องของหน่วยกู้ภัยในระดับโลกเลยนะคะ
โอ้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะเขาได้พบเหตุการณ์แผ่นดินไหว เขาใช้วิธีสามเหลี่ยมชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นทางด้านล่างนี้นะคะและเอาชีวิตเขานะคะได้เอาชีวิตรอดค่ะเนื่องจากเขาได้ไปช่วยชีวิตเด็กหนึ่งโรงเรียนค่ะซึ่งรู้ไหมคะเด็กโดนตึกทับตายหมดเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็เขาไปช่วยเด็กคนนั้นนะคะโดยที่มีซากโต๊ะทับเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าเขารอดนะคะเขาได้ค้นพบเขาได้ค้นพบว่าบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะคะเขาจึงเรียกวิธีนี้ว่าสามเหลี่ยมชีวิตค่ะ
ครับผม ต่อไปนะครับมาดูวิธีเพื่อความปลอดภัยยามแผ่นดินไหวนะครับ ข้อแรกก็คือ หนึ่งจับทุกคนที่มุดหา ที่กำบังเมื่ออาคารถล่มก็จะถูก อัดจนตายนะครับ คนที่เข้าไปอยู่ใต้สิ่งของอาทิโต๊ะหรือรถยนต์ก็อาจถูกทับได้เช่นกันนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับโดยธรรมชาติแล้วหมาแมวและเด็กทารกมักจะขดตัวอยู่ในท่าเหมือนในครรภ์มารดานะครับ ซึ่งคุณคุณเองก็ควรจะทำเช่นนั้นในกรณีแผ่นดินไหวนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณเพื่อความปลอดภัย คุณสามารถมีชีวิตรอดได้ ในช่องว่างที่เล็ก เช่นข้างเก้าอี้โซฟา ข้างของหนักๆที่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ อาคารไม้เป็น ที่ปลอดภัยที่สุดที่อยู่ในขณะแผ่นดินไหวนะครับ เพราะไม้มีความยืดหยุ่นมากกว่า ปูนซีเมนต์นะครับ และอีกอย่างเวลาที่ถ้าเกิดถล่มมาไม้จะไม่หนักเท่าซีเมนต์นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้คุณมีชีวิตรอดได้ไปข้อสี่นะครับ หากคุณกำลังนอนอยู่บนเตียงขณะกลางคืนขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ เพียงกลิ้งจากเตียงช่องว่างที่ปลอดภัยจะเกิดรอบๆเตียงนะครับในวดี
ข้อห้าค่ะเขาบอกไว้ว่าหากมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นและคุณไม่สามารถหนีออกมาง่ายทางประตูหรือหน้าต่างได้นะคะก็ให้นอนราบและขดตัวในท่าทารกในครรภ์ข้างๆเก้าอี้โซฟาหรือเก้าอี้ตัวใหญ่ๆนั่นแหละค่ะและก็หกนะคะเกือบทุกคนค่ะที่อยู่ตรงช่องประตูตอนตึกถล่มไม่รอดค่ะ ค่ะและเจ็ดนะคะ อย่าใช้บันไดเด็ดขาด
ครับผม
บันไดจะทำการเคลื่อนตัวค่ะ
ครับ
เราอาจจะตกหรือว่าพังได้นะคะ ส่วนแปดนะคะ ไปอยู่ใกล้ กำแพงด้านนอกของอาคารหรือออกจากอาคารถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เก้าค่ะ คนที่อยู่ภายในรถยนต์ถูกทับอัดเมื่อถนนด้านบนตกลงมาเพราะแผ่นดินไหวค่ะ ส่วนมาดูข้อควรปฏิบัติเพิ่มเติมก่อนดีคะ หากเราอยู่ในอาคารและอยู่ใกล้ทางออกนะคะ อย่าพยายามวิ่งหนีค่ะ ผู้ที่บาดเจ็บมากกว่าครึ่ง เกิดจากการสะดุดวัสดุ และเนรนาดระหว่างพยายามวิ่งนะคะ ดังนั้นควรเดินออกไปหรือมีสติมากขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็หากอยู่ในอาคารนะคะ และอยู่ห่างทางออกนะคะ รอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะสงบลง จากนั้นจึงค่อยๆออกจากอาคารอย่างระมัดระวังค่ะ
ครับผม
แล้วก็หากอยู่ในอาคารขณะที่กำลังเกิดเหตุนะคะ หาที่กำบังที่ใกล้ตัวที่สุดอันดับแรกนะคะ มองหาโต๊ะตัวใหญ่ๆค่ะ ค่ะ
ครับจากนั้นก็มาดูการรับมือหลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับตรวจสอบตัวเองและคนข้างเคียงขั้นที่สองครับรีบออกจากอาคารทันทีเพราะอาจเกิดแผ่นดินไหวตามมาได้นะครับต่อไปขั้นที่สามครับตรวจสอบสายไฟท่อน้ำและท่อแก๊สถ้าแก๊สรั่วปิดวาล์วหรือสะพานไฟสี่นะครับเปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉินใช้โทรศัพท์เมื่อจำเป็นจริงๆนะครับวิทยุนี่ส่วนใหญ่เขาจะบอกข่าวที่ปลอดภัยเกี่ยวกับแผ่นดินไหวและที่อพยพนะครับส่วนโทรศัพท์นี่ ถ้าไม่จำเป็นนี่อย่าใช้เลยครับ เพราะว่าจะไว้ติดต่อกับคนอื่นเวลาแบตหมดนี่ยุ่งเลยนะครับ ต่อไปครับอย่าเป็นไทยมุงเข้าไปในเขตที่เสียหายนะครับแล้วก็อย่าแพร่ข่าวลือนะครับเพราะอาจจะเกิดความตระหนกตกใจกับข่าวลือได้นะครับ
ไม่ว่าเจอสิ่งใด เนิ่นนานไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน
ไทยมุงเลยเหรอคะ
ครับ
ค่ะสำหรับ
เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุด
โต๊ะข่าววันนี้ของพวกเราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
แค่นั้น เมื่อก่อนเคยรัก
Believe in that someone may ever hear about story of earthquake occurrence in Thailand, come to a few already, be a little. The reason that us leads about story earthquake occurrence in Thailand. Pretend mass learning media, because get into trouble that interesting and interesting do research work very much. With regard to earthquake, this events is not about story, for ourselves. By Siget from cause earthquake occurrence in Thailand, B. Tsunami of
ที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดี ที่เคยได้จดจำวันที่ทำผิดไปอาจเจอใครที่เข้าใจสักคน ในความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนัก จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสัก